สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่เขามัทรีจังหวัดชุมพร จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะระหว่างทางที่เราขับรถขึ้นสู่ยอดเขา เราจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่เย็นสบาย สองข้างทางมีต้นไม้เขียวชอุ่ม ใครที่มาช่วงเช้า บอกเลยว่าห้ามพลาดพระอาทิตย์ขึ้นที่นี่ แสงสีทองค่อยๆโผล่พ้นขอบฟ้าพร้อมหมอกบางๆ ปกคลุมทั่วบริเวณ เป็นภาพที่สวยงามและประทับใจจริง หากจากบนเขามัทรี เราสามารถมองเห็นหมู่บ้านและชุมชนตำบลปากน้ำ จังหวัดชุมพรได้ชัดเจนและในช่วงเย็น พระอาทิตย์ตกก็สวยไม่แพ้กัน สีส้มแดงตัดกับทะเลและภูเขา ดูแล้วโรแมนติกสุดอีกหนึ่งจุดสำคัญบนเขามัทรีก็คือ องค์เจ้าแม่กวนอิม ที่นักท่องเที่ยวและชาวบ้านมักมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล และยังสามารถชมวิวแบบพาโนรามารอบเมืองชุมพรได้อย่างเต็ม ที่นี่มีร้านกาแฟถ้ำสิงห์บรรยากาศดี เหมาะสำหรับนั่งจิบกาแฟหรือเครื่องดื่มชิล และยังมีพื้นที่ให้นั่งทานอาหารกับครอบครัว พร้อมมองวิวสวยๆ ไปด้วยจังหวัดชุมพรยังมีชื่อเสียงเรื่องนกนางแอ่นซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของที่นี่ ใครที่มาเที่ยวก็สามารถเดินเล่นชมวิวรอบๆ สูดอากาศบริสุทธิ์ และเก็บภาพสวยๆ ได้ตลอดทางเลยถ้าใครกำลังหาที่เที่ยวพักผ่อน ที่ได้ทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรมและบรรยากาศดีๆ เขามัทรีจังหวัดชุมพร ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่ไม่ควรพลาดสำหรับร้านกาแฟถ้ำสิงห์ตั้งอยู่บริเวณจุดชมวิวเขามัทรีทำให้คนสามารถมองเห็นทิวทัศน์แบบพาโนรามาได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาทั้งอ่าวไทยปากน้ำชุมพร และตัวเมืองได้อย่างชัดเจนเป็นจุดที่เหมาะสำหรับการถ่ายรูปและดื่มด่ำกับบรรยากาศยามเช้าหรือช่วงเย็นที่สุด ร้านมีพื้นที่กว้างขวางมีที่นั่งให้เลือกหลากหลายโซนทั้งโซนห้องแอร์เย็นสบายและโซนระเบียงด้านนอกที่เปิดโล่งรับลมทะเลเย็นๆบรรยากาศ โดยรวมมีความสบายๆและอบอุ่นเหมาะกับการมานั่งพักผ่อนแบบชิลๆร้านยังมีการใช้เมล็ดกาแฟโรบัสต้าแท้ๆที่ปลูกในพื้นที่จังหวัดชุมพรซึ่งเป็นกาแฟที่มีชื่อเสียงของท้องถิ่นรสชาติกาแฟ จึงมีความเข้มข้นหอมเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะเมนูที่ใช้เมล็ดกาแฟถ้ำสิงห์โดยตรง